ช่วงนี้นะครับไปดูเรื่องราวการเปิดตัวความรักคนรักนะครับของหนุ่มคริสหรือว่าอู๋อี้ฟานกันครับ
ครับ
คริสหรือว่าอู๋อี้ฟานนะครับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆกำลังตกเป็นข่าวใหญ่ในโลกออนไลน์วันนี้ครับหลังจากมีมือดีเนี่ยเผยแพร่ภาพของเขากำลังจูงมือสาวสวยออกเดทกันอย่างสวีทหวานเลยทีเดียวทำให้ชื่อของเขาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ระดับโลกในวันนี้ครับ โดยแฟนๆที่ได้ทราบข่าวต่างมีกระแสตอบรับที่หลากหลายครับส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกช็อกเสียใจที่ไอดอลคนดังเนี่ยมีคนรักหลังจากที่แฟนๆคอยเฝ้าติดตามให้กำลังใจมานานหลายปีนับตั้งแต่เป็นสมาชิกวง EXO ครับ การเปิดตัวแฟนสาวครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่ามีภาพคลิปวิดีโอหลักฐานชัดเจน
17号，有网友在北京偶遇吴亦凡乘豪车载美女回家，二人在过来之后更是一把就抓住了美女的手腕，似乎是没有预料到吴亦凡如此主。再看那位美女，则依然是一副意想不到的期待表情啊。
ก็ดูสวีทเลยนะครับถึงแม้ในข่าวเนี่ยจะไม่ได้ระบุชื่อหญิงสาวปริศนารายนี้แต่ในสังคมออนไลน์นะครับของจีนก็มีคนขุดคุยประวัติหวานใจของอู๋อี้ฟานออกมาเปิดเผยว่าเธอเนี่ยชื่อลูน่าเป็นนักศึกษาสาววัย 21 ปีเรียนอยู่ที่เป่ยจิง Film Academy นะครับแล้วก็กำลังจะเดบิวต์เข้าวงการบันเทิงเป็นนักแสดงด้วย แฟนๆของอู๋อี้ฟานหลายคนต่างแสดงความเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวสวยน่ารักสดใสจึงไม่แปลกใจครับหากนักร้องหนุ่มจะชอบแล้วก็ขอฝากให้เธอช่วยดูแลเขาให้ดีเหมือนอย่างที่แฟนๆเนี่ยคอยติดตามมาโดยตลอดด้วย แต่ว่าก็มีแฟนคลับบางกลุ่มนะครับออกมาต่อว่าลูน่าว่าอยากดังเพราะว่าจากวิดีโอเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าอู๋อี้ฟานเนี่ยใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าแต่ว่าลูน่าเนี่ยไม่ปิดบังหน้าตาเธอเลยราวกับว่าต้องการให้สื่อรู้ว่าเธอเป็นใครครับ แล้วก็ยังมีผู้ขุดหลักฐานขึ้นมาแฉอีกนะครับว่าลูน่าเนี่ยคอยตามอู๋อี้ฟานมาอยู่นานแล้วแล้วเธอก็พยายามจะแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการให้เขาเนี่ยถือตุ๊กตาปิกาจูของเธอเสมอเลยครับ ให้ถือตุ๊กตาปิกาจูนะ <laughs> คือคนก็น่าจะรู้แหละว่าตุ๊กตาเนี่ยเป็นของลูน่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ให้คริสถือแต่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเนาะพี่ปอเนาะ
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจแต่ว่าอยู่ดีเขาเอาไอ้ตัวปิกาจูไปวางข้างทำไมอ่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบตุ๊กตาที่อาจจะซื้อให้กันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็แบ๊วๆอ่ะ
เดาแบลใช่ครับผม